ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง มาอีกตามเคยพี่น้องเอ้ย แล้วเวียกแล้วงาน หยอดน้ำกรดแล้ว มาเห็นอีกเจ้าหนึ่งบาดนี้ มาตกปลาเก้งอยู่นี่ เลยลงมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ลงมาเบิ่งเขาเจ้าสิได้หลายอยู่บ่มื้อนี้ ลงมาลุ้นนำเขาเจ้า เขาเจ้าสิหมานอยู่บ่ เจ้าใหม่ได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นเจ้านั้นได้ บ่แม่นเจ้าที่เคยถ่ายหั่น มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนลุ้นก็อย่าลืมได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย พอเป็นกำลังใจ มาลุ้นเบิ่งดูบาดนี่ ความหมานสิหมานส่ำใด เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว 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 เอา ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โตใหญ่โตน้อยส่ำใด อยู่ไกลแหน่จักหน่อยมื้อนี้ <laughs> เพราะว่ามันแดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย เอา ดี โอ้ พอดีงามเลยโตปลา นี่ อึ๊บ ใส่ถุง เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว มาลุ้น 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 มาลุ้นความหมานพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อึ๊บ โอ้ โตปลาบาดนี้ โอ้ย อยากให้พี่น้องมาเห็นเด้ <laughs> โอ้ย เอา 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 ปลาขี้เกาะอันนี้ ระหว่างที่รอปลากินเบ็ดพี่น้อง มาเก็บผักได้บาดนี่ เห็นผัก ผักกูด พุ้นนะ พุ้นนะ ยอดบักใหญ่พี่น้อง ยอดผักกูด สิเก็บผักกูดเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ โอ้ย หลายขนาดพี่ ทางพี่ หลาย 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 เก็บผักกูดก่อนพี่น้องเอ้ย ยอดใหญ่ๆ นี่ อันนี้ก็ได้ อ้อ โธ่ ยอดบักใหญ่ เอาแต่ยอดอ่อนๆ มันนี่เนาะ พอดีคัก พุ้นน่ะ ใหญ่อีหลีเด้ ยอดผักกูดติ เด้พี่น้อง ผักก็ได้ ผักกูดพี่น้อง พุ้นน่ะ มีแต่ยอดบักใหญ่ งามๆ เลยพุ้นน่ะ อ่อนๆ เอา ลุ้นเบ็ดต่อบาดนี้ ลุ้น ลุ้น ลุ้นพี่น้อง
ปลาขี้กอมาให้กันเบิ่ง
<laughs> หวังว่าจะเอาปลาขี้กออันนั้นมาอีกเด้อ ลองมึงดู ว้า บ่แน่ได ลงเลิกแบบนี้ อึ๊บ อันดี อันดี โอ้ สองโตพี่น้อง อ๋อ ถืกสองโต อ่าน เอา บาดนี้ พี่น้อง เอาอีกแล้ว ดึงสีแห้งๆ รอบนี้ เป็นตาคืออยู่ดอกพี่น้องเอ้ย คือสิโตไข่งามอยู่ดอกเบิ่งท่านี่ หรือจังใด เอาลองเบิ่งเด้อ เอา มาลุ้นนำกันพี่น้อง อึ๊บ โอ้ อันนี้บ่ใหญ่เท่าใด อันนี้พอดีรุ่นกลาง เอา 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 เอาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ กินไวขนาดบาดนี้ เอา เอาเด้อ เอา ลองดูบาดนี้ อึ๊บ มา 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 อันดี โอ้ย ปลาเก้งพี่น้องเอ้ย เอ้ย ตัวงามๆ นั่น เอา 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 เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว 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 เอาเด้อ มันๆ บ่ ตัวใหญ่ๆ บ่ เอา มา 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 เรื่อยๆ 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 ชมผลงาน โอ้โห ดิ โอ้ หลุดซะเนาะ หลุดซะเนาะ ปลา เออ อันนี้ เอ้ย อันนี้ เอา เอา ลองมึงดู เป็นจั่งใด ตีงค่อยๆ เอามาก่อน เป็นจั่งใด คือบ่ แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นหั่นเด้ โอ้ย บ่หลุดซะน้อ <laughs> ปลาเก้งพี่น้อง ปลาเก้ง เอาแล้ว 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 เอา ลองมึงดู ลุ้น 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 ขึ้นตัวนี้แล้วเมือเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ มาเมือได้ ฮ้อนขนาดเลย <laughs> เอา เอา หันดี โอ้ ใหญ่เติบ โอ้ ใหญ่เติบอันนี้ โอ้ โตใหญ่ได้บาดนี้ เบิ่งได้หลุดเด้ <laughs> คือวางนั้นเด้ โอ้
การหลุดยาก
เออ คันมันกินเลิก เออ คืออยู่
ติดเทิงแผงหลังพุ่น
เออ โอ้ ติดแผงหลัง เฮ็ดเลยจะเพิ่นมาแล่นหะ <laughs> โอ้
ติดปากเทิงติดแผงหลังเลย
โอ้ย สองหลังเห็นเนาะ เบ็ดสองสามหลังเห็นเนาะ ว้า เอา ได้การแบบนี้ โอ้ โตงามขนาดเลย รุ่นนี้พอดี อันดี ไปมาเมือพี่น้อง เมือได้บาดนี่ มาเบิ่งปลาดูบาดนี้ได้หลายได้น้อยส่ำใด ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ อึ๊บ โอ้ โอ้ ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ป้าโถ อื้อหือ โอ้ ได้หลายเติบอันนี้ พูดอะ เอา มาเมือ
จะแนมเลย อ้าว หลุด
โอ้ อีกแล้ว หลุดอีกแล้วตัวนั้น เอา เอา มาเมือพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ